เครื่องปรับอากาศบางบ้านเปิดใช้งานทุกวันไม่ได้ล้างไม่ได้ดูแลกี่เดือนกันแน่ที่ต้องถึงเวลา ครับผมพี่หลังในสุดซ้ายมือเลยครับอีกครึ่งชั่วโมงนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
พี่ฟ้าสั่งอะไรมาครับ พิซซ่าเหรอ
ไม่ใช่ให้เขามาล้างแอร์มันครบ6 เดือนแล้ว เพราะว่าการใช้แอร์อย่างหนักตลอดทั้งปีแล้วก็ปล่อยให้แอร์สกปรกฝุ่นจับไส้กรองจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของแอร์เนี่ยลดลงไปด้วยดังนั้นควรหมั่นล้างแอร์ทุก 6 เดือนเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานลดการสะสมของฝุ่นละอองแล้วก็เชื้อแบคทีเรียด้วยพี่วายจานไม่ล้างกี่วันแล้วเนี่ย
โอ้ยพี่พัด2 วันเอง ขนาดแอร์ยังล้างปีละ2 ครั้งเลย
โอ้ยมันไม่เหมือนกันมาเลยเลิกเล่นเกมมันล้างจานอย่างนี้เลยเร็วๆเลย